You look beautiful, honey.
I kind of look beautiful like this.
You do it up though, okay? It's gotta be warm. Okay, honey, we'll see you.
ทุกคนเห็นกล้วยใช่ไหมนี่กล้วยนะคะ ที่กุ้งซื้อมาเมื่อวันก่อน ทีนี้ <laughs> เรากะว่าเราจะทำเมนูกล้วย เพราะว่าหวีค่อนข้างใหญ่ กุ้งก็กะว่าจะทำกล้วยทอดนะคะ กล้วยบวชชีแล้วก็กล้วยเชื่อมค่ะ สรุป <laughs> เมื่อกี้ตอนหั่นกล้วยนะคะ หั่นเพลินไปหน่อยค่ะ หั่นจนแบบ <laughs> ไม่เหลือไว้ทอดเลย <laughs> นี่ก็เลยเอากล้วยที่หั่นแล้วนะคะ มาหั่นมาทำเป็นแว่นแล้วก็ ทอดกล้วย เพลินไปหน่อยค่ะ พอดีจะตอนแรกจะเชื่อมจะทำบวชด้วยกันสรุปว่าตอนนี้อาจจะแค่กล้วยทอดกับกล้วยบวชชีแล้วค่ะ เพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย นี่ค่ะ พอดีคุณพ่อนะคะกับน้องแมนนะคะ ตอนนี้กำลังไปพาน้องไปเข้าคลาสเต้นนะคะ วันนี้เป็นคลาสเต้นโอ้ไม่ใช่คลาสบัลเล่นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นคลาสแจ๊สนะคะก็เป็นหน้าที่คุณพ่อเพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อไปทำงานต่างประเทศนะคะ กุ้งก็จะเป็นคนไปส่งลูกเอง แต่ถ้าไป ช่วงปกติแบบเนี้ย ถ้าแบบว่า คุณพ่ออยู่นะคะ คุณพ่อจะเป็นคนที่พาลูกไปทำกิจกรรมเองด้วยตัวเองนะคะ ทุกครั้งเขาบอกว่า เด็กอ่ะเขาโตเร็วแล้วก็ จะใช้เวลากับพ่อกับแม่แค่ช่วงนี้เท่านั้น คุณพ่อเขาบอกว่าเขาก็แก่ตัวขึ้นไปทุกวัน ฉะนั้นเขาอยากจะใช้เวลากับลูกให้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าลูกจะทำอะไรเขาจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของลูก แต่จะไม่ได้ใช้เวลากับลูกเฉพาะตอนที่เขาไปต่างประเทศเท่านั้นค่ะ ถ้าแบบว่าต่อให้เขาแบบมีงานยุ่งๆนะคะ อยู่ที่บ้าน แต่ว่าไม่ได้ออกเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ คุณพ่อจะทำกิจกรรมทุกอย่างกับลูกเลยนะคะ กุ้งก็จะใช้เวลากับลูกน้อยกว่าคุณพ่อนะคะ ก็จะเป็นแบบ ลูกรักของคุณพ่อนะคะ <laughs> เป็นลูกสาวที่ติดพ่อมาก แล้วก็พ่อก็ติดลูกมากเช่นกันค่ะ โอเค นี่ให้ดู กุ้งให้ดูอันนี้ ไงเหลืองไหมเหมือนจะทอดเผือกทอดมันเลยใช่ไหมคะ แต่เป็นกล้วยที่โดนหั่นแว่นแล้วนะคะ เดี๋ยวรอคุณพ่อกลับมาจะได้มาทานกล้วยทอดกันค่ะ โอ้ยสดน้ำกล้วยบวชชี ถ้วยที่2แล้วนะคะทุกคน ตอนแรกบอก เอ๊ะทำไมน้ำมันแปลกๆคะแม่อะไรเงี้ย แต่ว่าพอทานไปมันอร่อยเหมือนเดิม ต่อถ้วยเลยจ้า <laughs> อุ้ย Daddy ทำอะไร What are you doing? What are you doing?
But I'm okay. I'm okay, all right? I just feel bad about that. Yeah.
Thank you. Have a nice day, guys.
<laughs> โอเคค่ะ โอเค
I'm gonna put this in the same spot as me.
โอเค ได้อะไรมาคะลูก What do you got, honey? What do you got? Spider? Something else?
Spider necklace.
Yeah. That's it. Ready to go home?
No. Yeah.
โอเคค่ะ ได้ของแล้วนะคะ ตามที่แมดดี้อยากได้ เขาตั้งใจมาซื้อเครื่องสำอางแต่งหน้าสำหรับฮาโลวีนนะคะ แต่รู้สึกว่าได้อย่างอื่นไปด้วย <laughs> แล้วแม่ก็เลยมาซื้อแดดแดดแรงนะแต่หนาว แม่มาซื้อเป็นพวก ดินค่ะ จะใส่กระถางต้นไม้ที่จะเอาเข้า กระถางผักสวนครัวบางอย่างนะคะ ที่จะเอาเข้าในบ้าน เมื่อวานซื้อที่ตั้งมาแล้ววันนี้ก็มาซื้อกระถางที่จะแยกเข้าไปเพราะว่ากระถางด้านนอกตอนนี้คือกระถางใหญ่ ก็เลยมาซื้ออันเล็กๆ เพื่อจะไปตั้งนะคะ เตรียมแล้วพริกเพิกอันนี้ที่แบบต้นใหญ่ๆ ตอนนี้เราก็คือแบบเริ่มถอนทิ้งแล้วค่ะ นอกจากต้นไหนเล็กๆ เราก็จะเก็บไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปไว้ข้างในไม่รู้ก็จะโตหรือเปล่าเนาะโอเค ตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนค่ะ มานี่ก็ มาห้องนี่ก่อนค่ะชิปปิ้งนะคะ พอดีมาส่งของด้วยแล้วก็มาตามงานด้วยนะคะ ก็งานที่เสร็จสิ้นไปแล้วใช่ว่าจบนะ กุ้งก็ต้องมาตามว่าเขาเอาของกลับมาหรือยัง เพราะว่าเราจะต้อง ทำงานร่วมกับอีกบริษัทหนึ่งที่เขาดูแลบูธให้กุ้งอะ่ะ ทีเนี้ยเขาว่าเก็บของเราอ่ะจากบูธนะคะ เก็บไปที่บริษัทเขาเรียบร้อยแล้วแล้ว เขาจะต้องส่งมาปกติเขาก็ส่งมาให้เราได้แหละ แต่เรามีชิปปิ้งของตัวเองนะคะเราก็จะส่ง ตัวคล้ายๆแบบเราจะมี account ของขนส่งก็คือขนส่งของ UPS ซึ่ง rate เราค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ ของเราอะ rate ได้ถูกไงทีนี้เราก็จะทำเอกสารนะคะ แล้วก็ส่งให้เขาให้เขาอะส่งกลับมาให้เราโดยที่จะมาเก็บค่าใช้จ่ายปลายทางนะคะ กุ้งต้องตามให้จบอะงานอะไม่ใช่ว่าจบโชว์แล้วมันจะจบไม่ใช่ เราต้องตามจนถึงของกลับมาที่บริษัทเรียบร้อย แล้วก็ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยอะค่ะ นี่ก็จะเตรียมงานต่อไปของปีหน้าแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้กุ้งจะต้องขอตัวนะคะ ไปรับคุณพอเพราะว่าเขาจะต้องเอารถอีกคันนึงไปที่ศูนย์ แล้วศูนย์เนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งด้วยซองมาหนึ่งซองนะคะนี่ อย่างนี้ยังไม่ได้แกะนะให้ทุกคนดูยังไม่แกะนะคะ คนมีชื่อบริษัทนะคะ แต่ไม่มีชื่อผู้รับนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามันคืออะไร เพราะดูจากอันนี้แล้วมันเหมือนไม่มีอะไร เฮ้ย มันมีนี่ว่ะ You have a scissor? Oh, no need that. ซองเบ้อเร่อเลย
Who ordered that?
I don't know.
Not me.
For A B C D E F.
Probably John. Just redoing 90, which makes me nervous. So basically, the only person working for you in 90 by his chart is Selma, and everybody else works under me.
Just Selma.
R S
Tries.
Tries to
Enjoy.
enjoy something
Like.
like this, not the air,
Not there.
Not there. Okay, we're almost done.
Sun.
Sun. One
With.
With his only parents, and he Yay! On Saturday, that was when my dad and I, that was who, and this is when to pumpkin patch. Okay, patches, but I said pumpkin patch over here. 12, 13,
After you done.
14, 15, 5. My hand. Isn't it so tired? Okay. Okay. Okay, that's 6. 6,
ตอนนี้นะคะกำลัง
7, 8,
เคี่ยวเข็นลูกนะคะ ให้คัดลายมือ
9,
เพราะว่า
10,
หลังๆมาเนี่ยเขาลายมือเริ่มแบบไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรอะแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ
11, 12.
ก็เลยต้องมานั่งคัดให้ A B C ใหม่หมดเลยเนี่ย คัดจนปวดมือเริ่มบ่นบอกหนูคัดพิมพ์ใหญ่พรุ่งนี้ได้ไหมนะคะ
2,
แล้วเมื่อกี้นะคะเพิ่งอ่านหนังสือกับแดดไปประมาณ
3, 4,
40 นาทีนะคะ อ่านหนังสือเพราะว่าเริ่มอ่านหนังสือติดๆขัดๆนะช่วงหลังมาเนาะ
5. Talking about it. Why are you talking about it?
<laughs> บ่น
Please don't talk anymore about this.
แล้ว ก็ตอนนี้นะ
Please.
แม่อยู่ในห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ลูกอยู่ในห้องรับแขก แล้วก็แดดนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ Dad กำลังสัมภาษณ์งานอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้คือแบบที่บ้านประมาณทุ่ม 40นะคะ Dad ก็ยังทำงาน Dad สัมภาษณ์งานอยู่นะคะ แม่สอนลูกช่วงนี้รู้สึกแม่ไม่โดนเคี่ยวเข็ญ Yeah, that's better.
No, make them look.
Yeah, that's better. Okay. แม่ได้อยากโชว์ลายมือ ยังไม่ถูกใจแม่เท่าไหร่
I'll show you close.
นี่
Those are my A's, B, C, D, E, F,
ยัง ยังคัดไม่ถูกใจแม่นะคะ
Now the last letter's right here.
โดนแม่บ่น ช่วงนี้นะคะก็จะรีบมาจัดการสวนหลังบ้านค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ แต่ก่อนที่หิมะจะตกนะคะจะต้องเก็บแปลงผักเคลียร์แปลงผักให้หมดเลยจะบอกว่าผักเยอะมากนะคะ นี่แปลงผักตอนนี้คือแปลนหมดแล้วค่ะไม่มีอะไรแล้วนะคะ ได้มาเยอะเลย เดี๋ยวก็จะไปแบ่งให้พี่ๆเขานะคะ เพราะว่าทานคนเดียวไม่หมดฟักแฟงเยอะมากพริกเยอะมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศเย็นแล้วต้นไม้ตอนนี้เฉาหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นผักเมืองร้อนนะคะ อย่างผักสวนครัวกุ้งเนี่ย คือเฉาหมดเลยเฉาเหี่ยว กุ้งต้องเอาเข้าบ้านกลางคืน กุ้งต้องแยกใส่กระถางจากที่เอาลงดินไปแล้ว ก็จะเหลือบ้างก็จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ ที่จะเก็บไว้นะคะ ก็จะมีพริกสวนบางต้นที่กุ้งเอาเก็บไว้ ต้นที่ไม่ใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากกุ้งก็ไม่เอาเก็บนะคะ กุ้งก็ถอนทิ้งไปเลย แล้วก็รู้สึกมีต้นแฟงมีลูกแฟงนะคะ ประมาณ 6-7 ลูกนะคะ ที่โตแล้วก็ทานได้แล้ว แล้วก็จะมีลูกเล็กๆอ่อนๆก็มีนะคะ ก็เก็บเข้ามาพริกนี่ได้เยอะแล้วก็มะเขือเทศได้เยอะได้เยอะอยู่ ก็นี่ค่ะหมดฤดูแล้วนะคะ หมดฤดูร้อนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นช่วง fall เนาะต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยจะพาทุกคนไปดูต้นไม้เปลี่ยนสีกูยังไม่ได้ถ่ายรูปให้ทุกคนดูเลยนะว่าต้นไม้เปลี่ยนสีช่วงนี้สวยขนาดไหนจะบอกว่าสวยมากสวยทุกที่เลยตอนนี้ขับรถไปทางไหนนะคะ ตามถนนนะ สวยเหมือนสีรุ้งเลยนะคะ มีทุกสีนะคะ ตามสวนสาธารณะเนาะแล้วก็บ้านกุ้งเนี่ยเป็นมีต้นเมเปิลน่าจะไม่กี่ต้นเองนะหนึ่งสองสามสี่ประมาณ4-5ต้นไม่เกินนี้ เพราะว่าเราไม่อยากปลูกเยอะไม่งั้นนะใบจะร่วงเยอะนะคะ ใบร่วงก็จะเกลื่อนเราก็ต้องมานั่งเก็บก็เลยเป็นต้นอื่นที่ไม่ต้องแบบว่าใบไม่ได้เป็นแบบใบที่เป็นเขาเรียกอะไรที่ไม่ต้องมานั่งเก็บใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเก็บกวาดนะคะก็พยายามจะให้มีน้อยที่สุด แต่ว่าก็ให้อยู่แบบโซนหลังบ้านตอนนี้ก็ยังเห็นเขียวๆอยู่ทุกคนจะเห็นแบบยังเขียวอยู่นะคะอีเลนอีเลนกลับบ้านแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะยังเขียวอยู่เลยนะคะนี่ต้นอื่นก็จะเขียวนะคะหญ้าก็เขียวอยู่นะหญ้าตอนนี้ก็เขียวอยู่ แต่เราอ่ะไม่ได้รดน้ำแล้วนะคะ ตอนกลางคืนตอนนี้ทุกวันเราไม่ได้รดน้ำหญ้าแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็เลยปล่อยอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวหิมะมาก็คลุมนะคะ ทุกคนก็จะกลายเป็นสีขาวหมดเลย ตอนนี้นะคะ กุ้งต้องขอตัวไปเตรียมทำอาหารก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องแมทนะ1 ชั่วโมงน้องแมทจะกลับมานะคะ แล้วก็จะทานอาหารค่ำวันนี้รู้สึกว่าลุงเคนมาด้วยนะคะ ไม่ใช่ลุงเคนอาเคนนะคะอาเคนมาทานอาหารที่บ้าน ช่วงหลังๆมานางไม่ค่อยมาเพราะนางยุ่งนางร้านรถนางรู้สึกจะยุ่ง แล้วก็วันนี้มาไม่รู้จะทำอะไรให้ทานดี <laughs> ไม่มีกล้วยด้วยนางชอบทานกล้วยทอดกล้วยแขกวันนั้นใส่ลูกกล้วยไปให้ดูแล้วนางก็ไม่ได้มาวันนี้ไม่มีกล้วยนะคะ ก็อดไปค่ะอดไป ก็เดี๋ยวหาอย่างอื่นให้นางทาน แล้วพบกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย